ชอบเพลงพี่บิวกินมากเลยครับ ชอบทุกเพลงนะครับ สวัสดีครับ พวกเรา เจ็ดแปดเก้า TRAINEE อยู่ในรายการ Candy of the Week
สวัสดีครับออโต้ครับ
อยู่ตานาเบ้ครับ
มินครับ
จีซังครับ
ไม่หรอกครับ
เพชรครับ
เอาเป็นเพลงที่ผมฟังล่าสุดละกันเดจายูครับ ของพิกซี่ใช่ ชอบมาก
ก็ชอบเพลงพี่บิวกินมากเลยครับ ชอบทุกเพลงนะครับ
ครับก็มาถึงผมก็พลาดไม่ได้ At last ครับ เพลงเขามาก่อนนะครับ
ก็ผมคงต้องขายพี่โฟอีฟแล้วล่ะครับผม เออเป็นติ่งนิดนึง ทุกเพลงเลยดีทุกเพลงจริงๆ ชอบครับ
สำหรับผมก็น่าจะเป็นเพลงที่ผมได้ทำใน mission แรกนะครับก็คือถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งของพี่พี่ last one ครับ เป็นแบบเพลงแรกที่ทำให้ผมได้ฟังกับ T-pop จริงๆ เพราะปกติก็อาจจะฟังเพลงสากลนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเพลงแรกที่แบบได้ฟังจริง ๆ เลย
ของซังจะขายพี่ๆ Proxy กันนะครับ ก็ดีทุกเพลงเหมือนกันฮะ เพลงล่าสุดเจ็บอยู่ไปฟังได้นะครับ
บ๊ายบายครับ